ศัตรูศัตรูที่
ด้านนี้
เอ๊ะ
เก็บ
คือวันเนี้ยคือพี่ฟิวอะทักผมมาตอนประมาณกี่ทุ่มนะพี่สองทุ่มแล้ว
เฮ้ยตีสอง
ตีสองใช่เพราะว่าเขานั่งทำงานอยู่ม่อนอัดคลิปบอกอ่ะได้พี่ชวนนุ้ยมาด้วยนะเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ชวนเองม่อนแล้วพี่ฟิวเขาก็ไม่ได้ชวนนุ้ยสุดท้ายผมก็ต้องมาชวนเองนั่นแหละครับ
นุ้ยเขาเขาเขาคุยแต่สาวไงพี่ทักไปแล้ว
โอ้โห มีการเผา
นั่นแหละครับทุกคนครับโอเคซึ่งนะเดี๋ยวให้พี่ฟิวอธิบายว่าอันนี้เราเล่น plugin อะไรแล้วก็กิจกรรมนี้ให้เราทำอะไรนะครับพี่
ได้ได้เลยครับก็ง่ายๆวันนี้เรามาเล่น plugin ที่จะทำให้ตัวของแร่เนี่ยมันเกิดตรงใต้เท้าของเราครับเออเขาเอาง่ายๆคือเกิดบนอากาศแบบเนี้ยครับแล้วทีเนี้ยเราก็จะมีแบบเอออาวุธให้ด้วยก็จะมีแบบเออ stick stun เอาไว้ตีเพื่อแล้วเขาก็จะติด stun นะครับลองไปดูจอมอนดูแล้วก็จะเห็นว่าเขาติดมืดๆอยู่เนาะ อ่าประมาณนั้นเออประมาณนี้แหละครับแล้วก็เราจะมีธนูที่ทำให้ยิงติด stun เหมือนกันซึ่งสำหรับตัวของไอ้ stick อันเนี้ยมันจะโดนเออ stun ห้าวิแล้วใครมัน stun วะเนี่ยขยับออกไม่ได้
เอ้ยพี่อันเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าคุณ stun ผิดแบบนะครับผมพี่ฟิวลองหมัดตีผมแบบไม่ใช้ pickaxe ไม่ใช้นั่นตี
แบบไง วันนี้คุณใส่ก่ออะไรครับ
โอ้นี่เหรอครับเอากรอบ
สุดเกลือ
สุดเกลือ ไหน
สุด คือพี่ฟิวเราเล่นเป็นทีมใช่ไหมพี่คือเรามาแข่งหาแร่เป็นทีมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับก็คือเนี่ยพี่อยู่กับพี่อาร์มอยู่กับม่อนแล้วก็นุ้ยอยู่คนเดียวไง
ลาก่อนเพื่อน
ผมเข้าใจพี่การที่พี่ทักมาหาผมแล้วผมไม่ตอบแค่ครั้งเดียวทำให้พี่เจ็บช้ำน้ำใจได้ถึงขนาดนี้
เนี่ยตอบแต่ผู้หญิงก็เงี้ยแหละ
พูดเองก็ดูอีกนะเพื่อนนะ
คิดเสียงอะมันก็โอ๊ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนหยิบของในกล่องเลยว่ะกล่องอยู่ไหนวะเนี่ย
กล่องอยู่ไหน
กล่องเหรอ
นี่ทุกคนคือเราต้องไปของในกล่องซึ่งของในกล่องเนี่ยจะมี pickaxe efficiency ห้าให้
อ่ะอย่างแรกเลยหากล่องให้เจอดิ
ใครหา
ใต้ผมใต้ผมอยู่ใต้ผมใต้ผมใต้ผมนี่นี่นี่
ก็ทางนี้นะครับคือพี่ฟิวก็ชวนผมก็โดยมาแข่งนะใช่ไหมนุ้ยก็แบบ โอ้ผมก็ชนะดังเคยน่าจะเป็นแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวก่อนนะ คือคือพี่ชวนมาแข่งคือเราอยู่สามคนอะ <laughs> เราจะเราจะแพ้เหรอ
ใช่พี่เราไม่แพ้ไงเพราะนุ้ยแพ้
อ๋อใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ลาก่อนเพื่อน
ลาก่อนครับ
ผู้ถูกกระทำ น่าสงสารจริงเดี๋ยวส่วนไอ้ตรงเขาเรียกว่านะตารางคะแนนแร่นะครับคือเราต้องแข่งขุดแข่งหาแร่ใช่ป่ะตารางคะแนนแร่ก็เราก็จะขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ครับอ่ะปะ
อ่ะใครตัดก็ตัดใครไม่ตัดก็
ตามมาครับผม
ตรงนี้แหละ
แต่พร้อมหรือยังครับผมให้พี่ฟิวเป็นคนนับดีกว่า
ได้ครับเอ้ยเดี๋ยวขอบอกก่อนเราจะนับทั้งหมดสิบห้านาทีนะครับผมโอเคมาสามสองหนึ่งเริ่มครับเริ่ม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 เฮ้ยอ่ะตัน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 เลยเออนั่นแหละนั่นแหละตัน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 เออตันตันก่อนตันก่อนแป๊บนึงโอ้ยขุดไม่ได้เอาเอาฝั่งฝั่งตันไปก่อนขอขุดก่อนเดี๋ยวขุดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สงสัยต้องหนีต้องหนีให้ก้าวให้ก้าวให้ก้าวก่อนให้ก้าวก่อนแป๊บนึงเหนียวเหนียวเหนียวแป๊บนึงแป๊บนึงนะตบตบตันตบตันตันตบตบหน่อยอุ้ย
นะคือระดับพี่นี่เขาเรียกว่าเน้นไม่เน้นหาเน้นทำลาย
ทำลายมิตรภาพ
ทำลายมิตรภาพ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเราเราเล่นเป็นทีมหรือเราเล่นคนเดียวนะ
ทีมทีมทีมไอ้นุ้ย
อ๋อทีมทีม
ไม่ขุดว่างไปยิงเขาอย่างเดียวทำไมนุ้ยขุดบ้าง
เดี๋ยวสักพักหนึ่งหนุ่ยก็หันไปยิงม่อนแล้วเงี้ยเหรอ
เขาเขาเรียกว่าไอ้นี่ไงเพื่อนตัดกำลังศัตรูไม่รู้เหรอ
ไม่เกี่ยวเพื่อนมึงตัดกำลังทีมตัวเองไอ้หอย
อะไรพี่
เดี๋ยวคุณคุณเลยคุณเลย
แป๊บนึงพี่ฟูพี่ฟูคุณเลยแล้วพี่ฟูโดนสตันอยู่เมื่อกี้
อุ้ยกำลังมันเลยตอนนี้กำลังมันเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงคนนี้คนนี้สตันก่อน
ตอนนี้ก็โอ้ย
โอ้ ยโดนโดน
โดน
มีคน
โดน
โดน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 โอเคโอ
พยายาม
ไปแล้ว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 
เคโอเค
ถึงเวลาโอ๊ยถึงเวลาสร้างกำแพง
โอเคดีดีดีกระโดดขึ้นกระโดดขึ้น
บิวอวอร์ด บิวอวอร์ด
โอ้
คนนึงคนนึงคนนึงคนนี้ไม่ได้คนนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาขุดเดี๋ยวเขาขุดไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โดน ด้วย
มอนมอนอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุดสงสารพี่หน่อยสงสารพี่หน่อยพี่อยากพี่ไม่อยาก
ไปกู
โอ้
แพ้ตอนนี้เอ้ย
กูเข้าใจเพื่อนกู
โอ้ย
ไม่อยากแพ้ก็ช่วยกูขุดต่อ
แป๊บนะ แป๊บ คุณอยู่คุณอยู่คุณอยู่บนนั้นโดนมอนตีมอนมอนตันอยู่มอนตันอยู่บนเนื้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตักกำแพงแป๊บเบียร์วอลเบียร์วอล
เอ้ย ขุดไม่ได้ขุดไม่ได้ พี่ฟิวขุดไม่ได้
เปลี่ยนอาชีพแล้วเปลี่ยนอาชีพแล้วไม่รู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่ยุ่ง
ไอ้เฮ้ย
ป่าวอดวอดกูรู้กูเข้าใจเพื่อน กูเข้าใจเพื่อนกูเข้าใจกูขุดอยู่กูขุดอยู่
โอ้โอ้โอ้
มึงเป็นคนบอกเองนะว่าให้กูขุดอะกูก็ขุดอยู่นะเพื่อนนะแต่มึงต้องเอาตัวเองให้รอดกูบอกแล้วคน
ได้เพื่อนกูเลยกูเลยกูเลย
โอ้
ยิงกันหนูกับคนหาแร่ไอ้
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
พี่ใจเย็นก่อนนะพี่นะพี่นะใจเย็นก่อน
โอ้ยโอ้
ครับผมใจเย็นละครับใจเย็นละ
นะ
เอาดิ
ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยแน่ใจเหรอสู้กับพี่อ่ะพี่อยู่
โอ้โห
high ground นะ high ground นะ
มันต้องอยู่แถวนี้สิเอาเลย
เอ้ยโอ้เอ้
เอ้ยโดนคู่
ย
เลย
เอาดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงฝั่งนี้ตีกันอยู่ฝั่งนี้ตี
เอาดิ
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
กันอยู่
โดนจริงหรือเปล่าโดน
พี่ใจเย็นพี่โอ้โห
ใจเย็นอยู่ใจเย็นอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
มองไม่เห็นก็ยิงอ่ะมองไม่เห็นก็ยิงมอง
โอ้โหทั้ง
โอ้ยพี่พี่
ไม่เห็นก็ยิง
ไอ้น้อย
พี่
ทั้งขุดทั้งยิง
พี่เอ้
เฮ้ย
หลบหลบหนี
ย
โอ้ยเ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 อ้ยโดน
หนี
เดี๋ยวไม่อะไรไม่เป็นไรไม่ได้เลย
คอมโบอ่ะเดี๋ยวเอาเอาเอาถ้าพี่แอ๊กหลงฝั่งยิงหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการคนให้คุณอยู่คุณอยู่คุณอยู่
ไอ้บอล เนี่ยนะ
เฮ้ยมีคนยิงเฮ้ยมีคนยิงคนยิงเฮ้ยแป๊บนึงหลบก่อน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 
เดี๋ยวผมไปโชว์ความเท่ให้ดู
สงครามอะไรผมไม่สู้ผมไม่สู้หรอกครับสงครามเราโหขุดแร่ดีกว่าครับทุกคน
จริงเหรอแล้วเมื่อกี้ที่สู้กับพี่นี่คืออะไรอ่ะ
ลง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 
โอ้โห
นี่คืออะไรไม่ไม่เราไม่สู้กันไม่สู้ไม่สู้เอา
อุ้ย
ไปแล้วไป
สู้เหรอได้เลย
โอ้ยโอ้ย
ไปไปไปเฮ้ยเอ้ย พี่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอพี่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
โอ้ยไอ้นุ้ย
เฮ้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เองแป๊บนึง
เฮ้ยโอ้ย
ไปคาวบอย
บ้าอะไร
เอาไงเลยเอาไงเอาไงเอาไง
พี่ฟิวพี่ฟิวพี่
คาวบอย
โอ้
ฟิว
โอ้ยโอ้ย
เออ
คาวบอย
โอ้ยโดนครับ
โอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ถอย
โอ้ยโอ้ย
เออตาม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 
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นุ้ยนุ้ยนุ้ยไม่ไม่ไม่ไปขุดไปขุดตรงอื่นตรงนี้มี
โอ้ย โอ้ย
diamond ตรงนี้มี diamond
อุ้ยไม่โดนไม่โดน
พี่ขอพี่ขอพี่ขอ
ได้แล้วไอ้มันเล่ามากองกว่าแล้วเพื่อน
โอ้โหยินดีด้วยเพื่อนกูยังไม่ได้อะไรเลยนายน่ะรู้จักคำว่าสงบศึกกันไหมล่ะฮะฮะทำไมสองคนนั้นเขาตบกันจังเลย
ไม่
อะไรเนี่ย
แป๊บนึงถามหน่อย
เฮ้ย
สองคนนั้นคือเขาบวกกันทั้ง
เฮ้ย มันเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
ทั้งคลิปเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจบคลิปนี้ต้องส่งไปให้พี่ทูดูแล้วบอกพี่ครับเนี่ยขุดแรกของพี่อ่ะ
ถอย ถอยถอย โอ้โหเดินไปต่อเอาเอา
ดูไว้ดูไว้ไอ้
โอ้ย โดนแล้ว
ใจเย็นพี่ฟิวนะพี่ฟิวใจเย็นก่อนนะพี่นะพี่ฟิวใจเย็นก่อน
พี่
อะไร
เอ้ย
ฟิวพี่ฟิวไม่ใจเย็นพี่ฟิวขุดอยู่
เอาดิ
โอ้ย
คุณเหรอคุณเหรอ
เอ้ ย
ขุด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 จริงๆเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ เอ้ย เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยผมไม่รู้แล้วผมขุดอยู่อย่างสันติแล้วครับขุดแร่แล้วขุดแร่แล้วเป็น
นั่นไงแพ้
โอ๊ยโอ๊ยมัน
อย่างนั้นแต่คนนี้เขาไม่อยู่สันติว่ะไม่อยู่สันติว่ะ
พี่
ขึ้นขึ้น
สายตามันมองเห็นพอดี
ขึ้น
พี่
เฮ้ยเอาไงเอาไงศักดิ์ศรีมันค้ำคอศักดิ์ศรีมันค้ำคอรู้จักเปล่าศัตรู
พี่พี่ พี่ไม่จบอ่ะ พี่ยังไม่ อ่ะ
อ่ะ
ศัตรูที่เอ้ย
ด้านนี้เก็บ
เอ๊ะ
เก็บเก็บ
ค้างเลยเหรอ
เขาตัดกำลังศัตรูแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่ตายด้วยกัน
ม่อนโอกาสมาแล้ว
ไม่กัน
อย่างนี้นี่เอง
ม่อน
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป
โอเคโอเคเพื่อนผมกำลังขุดอยู่ขุดอยู่
โอ้
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจเฮ้ย
พี่ผม บอกแล้วผมบอกแล้ว
เฮ้ยมีคนไม่สันติว่ะมีคนไม่สันติ
เอาอ่อนให้เขาหน่อยก็ได้นะ
ไม่มี ไม่มีคำว่าสายไม่มีคำว่าสายนะพี่ตายของตกหลังจากนี้เป็นต้นไป
คุณจะบ้าหรือเปล่าไอ้
เฮ้ย
This Saturday
ไม่ทันแล้ว
มีคนมีคนกด sudden death มาแล้วครับทุกคน
เออ
เอ้ย เอาไงเอาไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเอาไงเอาไงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
พี่แร่ผมพี่แร่ผม
ไม่โดนโอ้ย
เออ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยล่วงไกลล่วง
โอ้โห
ไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาจะตันทันว่ะเขาจะตันทันว่ะเฮ้ย
เออ
โอ้
โอ้โห
กูกูอยู่ไหนเนี่ยตอน
โอเคโอเคโอเคหนีมาได้หนีมาได้แล้วหนีมาได้แล้ว
ดีไม่ได้กู
สตาร์ทรอบหนึ่งสตาร์ทรอบหนึ่งสตาร์ทรอบหนึ่ง
กูกูกูดีไม่ได้กูดีไม่ได้
มีมีคนไม่เล่นสติว่ะมีคนไม่เล่นสติมี
เออ
โอ้โอ้
คนไม่เล่นสติอืม
เออ
เอ้ย
อืม
เออ
บอลคนเลย
กูดีกูดีกูเลยกูเลย
โอ้ยโอ้ย
เออ
กูเลยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเลยโอ้ย
เอาไปเอาดิไอ้ ลูก
ผมว่าปกติเล่นกับพี่ทูมันจะสับเอกกว่านี้นะอู้พี่
อ่า โอ้โอ้
ไม่ได้เกิดเรื่อง
ฟิว
จาก
กันไม่ดู
ก็
จาก
เขาจะแบบ
ก็นั่นคือเล่นกับพี่ท
ทางไหนวะเนี่ย
แปลน
รูไงพอเล่นกับพวกพี่ก็กลายเป็นเกมสงครามเลย อุ้ย
เอาดีไอ้ผมใช้วิธี
เราเราเราจะสติไว้เราจะสติไว้พี่อยู่ด้านบนหัวเราเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
พี่แหม
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ย เอ้ย
ดูดูพี่เลยพี่ขุดอยู่พี่ขุดอยู่
เอ้ย เอ้ย เอ้ยโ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 อ้ย
ใช่ป่ะพี่ใช่เปล่าใช่เปล่า
จริงจริงจริงเฮ้ยไปทะลุมันลอยมาวะลอย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหลบขวาหลบซ้าย
เอ้ยเฮ้ยโดนโดนยิงโดนยิงหนีดีกว่าหนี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 เฮ้ยกี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้วเช็คก่อน
สอง สาม
ตรงไหนวะ
เอ้ยเอ้ยทุกคน
สองสาม
อีกสิบห้าเว้ย
สิบห้าวิ
ช่วย
เชียบไว้เชียบไว้
เถอะพี่ พี่ฟิวช่วยตายทีเถอะพี่นะพี่นะ
ไม่ไม่ไม่
ช่วยตายทีเถอะพี่
ห้าสาม
บ้านก็ตัวเวลา
สอง หนึ่ง
เฮ้ยเพื่อน
สามจบแล้ว
โอเคหมด
เอาแล้วตายต้องหมดเวลา
คำสั่งเนี่ยนุ้ยแล้วก็ดูคะแนนตัวเอง
อ่าใช่แล้ว
ทับ เจ็ดสกอร์ เฮ้ยแปดพัน
เฮ้ยจริงเหรอพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
โหดจังวะ
กูเล่นอะ เก้าเก้าร้อยเก้าร้อย
เก้าร้อย
เก้าร้อยหนึ่ง
โอ้โห เก้าร้อยหนึ่ง
เก้าร้อยหนึ่งใช่ไหมครับเก้าร้อยเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยเหรอ
หนึ่ง yes sir
พี่ฟิวอะ
อ๋อ ของพี่ฟิวนี่ครับเออเป็นไงหนึ่ง
พี่ฟิวอะ
สองแสนวะ
ฮะ
โอ้
ฮะ
ไอ้นุ้ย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 
ฮะ
ใครขิงไอ้ไหม
เดี๋ยวฟังของเขาก่อนฟังของเขาก่อนว่า
มีใครขิงไหมใครขิงไหม
ใครขิงว่า
พี่ฟิวสองแสนจริงเหรอ
นี่ไงเชื่อพี่เนี่ย
ไม่ใช่
สองแสนในแชทแชทแชท
โอ้
โอ้
อ๋อพันสี่อ๋อพันสี่
สองแสนสะสมไงวะ
อยากฟังกูเหรอ
อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังเอาได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอาร์มอาร์มบวกเลขบวกเลขก่อนบวกเลขก่อน
หนึ่งสามหก
พันสี่บวกกันละ
เก้า
แปด
โอ้จบ
เก้าศูนย์หนึ่งบวกหนึ่งสี่สามเจ็ดเท่ากับเดี๋ยวคิดก่อนคิดเลขก่อน
เท่ากับ
เลขก่อนคิดเลขกัน
ม่อนม่อนมึงคิดด้วยม่อนมึงคิดด้วยเดี๋ยวเขาโกงเราเดี๋ยวเขาโกงเรา
เฮ้ย ชนะ
ชนะว่ะ
เฮ้ย
สุดยอด เราชนะก็สรุปแล้วนะครับพวกเราก็ชนะไปแล้วนะครับทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยว
ง่ายจริงครับที่เกมนี้
ตอนตอนคอมเมนต์มีคน
โอ๊ย
มาผู้ชนะครับวันนี้รู้สึกไงบ้างครับก็รู้สึกดีครับผม
ฮะ
อ้าวพี่พี่ชนะไง
เอาก็เราชนะเออ
เออ โดนคิวแน่เลยหนีดีกว่า
ม่อน ม่อนม่อน ม่อนม่อนมึงฟังกูนะม่อน
อะไร อะไรเพื่อน
กูว่าศึกในเกมไม่พอ มันต้องมีนอกจอ
แป๊บหนึ่งเพื่อน เพื่อน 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 เพื่อนเพื่อน
หลังเซเว่นเลย
เพื่อนเพื่อน
อะไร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 
หลังเซเว่น
หลังเซเว่นปิดหลังเซเว่นปิด
แป๊บหนึ่งเพื่อน เอ่อ อืม
โอ้
เฮ้ย
เฮ้อเฮ้อ
โอ้
เกิดอะไรขึ้นถ้าคุณลบ เอ ไอ ออกจากวัว
อ๋ออยากรู้เอาไปดูคลิปผมดิ
อะไร เก่งเหลือเกิน
ขายช่องก็เก่ง
ขายโอ้ยพักหนึ่งเซฟก็จะดับแล้ว
พี่ อยากได้รางวัลผู้ชนะมากกว่านี้ว่ะพี่ฟิว
ไม่เป็นไรดีกว่าพี่เกรงใจว่ะอยากแพ้แล้วว่ะ โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้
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 ไอ้บอลมึงหยุดมึงหยุดก่อน
โอเคเยอะเกินอะเนี่ย
นั่นแหละทุกคนนะ ก็คลิปนี้นะครับ สอนให้มีอะไรสอนน้องๆได้ก็สามารถเอาไปคิดได้นะครับ
เออ
สิ่งแรกที่สอนนะครับ
สอนว่า เล่นกับพี่ทูนะครับเล่นกับพวกนี้แม่งอันธพาล
ผมบอกเลย
ตบกันกระจุยกระจายทั้งแมปเลย
ขุดแร่ธรรมดาไม่ได้ครับอย่ามีอาวุธก็พอครับทุกคนมีอาวุธเมื่อไหร่มันเลย
ก็เดี๋ยวสักพักก็ก็ ก็จะเห็นว่าพี่ทูพี่ทูไม่ชวนพวกเราสี่คนไปก็น่าจะมีเหตุผลดีอยู่นะครับ
เกมเกมทู Filllykung นี่สั่นสะเทือนไปถึงทุกคอมเลยครับ สั่นสะเทือนเข้าคอมทุกเครื่องเลยครับตอนนี้
เฮ้ยยังมาเอ้ยอาร์มอาร์มอาร์มจะเพิ่งวิ่งหนีมารับบทกรรมด้วยมา
ไอ้เบลไอ้เบลไปไกลไปไกล
มาเน่ มาเน่ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาเล่นวันนี้นะครับก็เข้าหลังพี่ชวนพี่ดูคนเดียวดีกว่า
<laughs>
แต่สนุกมากวันนี้ปั่นดีครับทุกคนสู้กันมันมากครับเออเออมันถึง
เฮ้ย
สู้มันมา
คุณแรกมัน
อะไร
สมมติ
มันถึง
อะไรพี่อะไร
เกมพี
คุณคุณ
พี นะฮะ
ครับผมเป็นเกมเอ้ยขุดแร่
ใช่ครับ
อ๋อคุณแร่อ๋อลืมลืม
เอาเป็นว่าจบคลิปดีกว่าครับขอบคุณมากครับทุกคน
เอาเลย
ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีครับผม
จบคลิปแล้วเหรอพี่ ผม สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ